เสี่ยเล่คนมักจกพี่น้อง YN07 วันนี้เสี่ยเล่ได้ครับทั้งแมคโครทั้ง 10 ล้อครับ คนสองคนรถสามคันครับ เจ้าของนาคนมาพี่น้องคนนะ คุยกับเจ้าของนาเสร็จแล้วพี่น้อง YN07 พี่น้องถ่ายใกล้หน่อยพี่น้อง ตักใส่10 ล้อคอก เกษตรสูงขนาดนี้ว่าเร็วนะพี่น้องนี่ ถือว่าจวดอยู่นะครับนี่ ไอ้หลงครับพี่น้อง อันนี้รถดังนะครับนี่พี่น้อง ทินทับบัณฑิตถ่ายมาเรียบร้อยครับพี่ทินครับ รถใครนะที่มีฟูโซ่เยอะๆผมลืมเราเลย ซื้อมาจากนั่นแหละครับพี่น้อง ที่พี่ทินไปถ่ายได้ดีนั่นแหละ ทินน้ำมันดิตถ่ายนั่นแหละครับผม คันนี้ฟูโซ่คันนี้ มาไม่ทันเจ้าซูมิโตโม่ครับตักอยู่นี่พี่น้องเจ้าซูมิโตโม่คนปู่ โอ้ย้ายออกก่อนครับ ทีมงานซูมิโตโม่ก็ขับใครขับมันเหมือนกันครับแมคโครพี่น้อง มาไม่ทันนะพี่น้อง ทีมงานนี้ก็ ทั้งขับ10 ล้อทั้งขับแมคโคร ทีมงานซูมิโตโม่เจ้าคุณปู่ก็ทั้งขับ6 ล้อทั้งขับรถแมคโครครับตักใครตักมันครับอันนี้เสียเลยครับ ตักให้คันนี้พี่น้อง คัน นี้ คนขับคันเจ้าฟูโซ่คันนี้ครับแมคโครไม่ได้ครับ เสียเลยต้องตักให้ก่อนครับ นี่ครับรถบริษัทเดียวกันนะครับนี่ เต็ม Mark 6 YN 07 ครับคันนี้ มาอย่างนิ่มนวล มาดูกันต่อครับกับเสี่ยเล่คนมักจก ตอนนี้ตักใส่อีซูซุ 300 ครับ ดูคอกเกษตรพี่น้อง นี่พี่น้อง เจ้าซูมิโตโม่คนปูออกตรงนี้ครับ ลอกนาพี่น้อง ลอกนา เอาหิน เอาดินเหนียวออก เอาหน้าดินกองไว้เหมือนเดิมครับนี่ โอ้ 50 สุดที่ร้านซะนะ อ๋อ เช็ดพักกันอีก เนี่ย เร็วจัดเลยพี่น้อง เร็วจัดครับ เสี่ยเล่คนมักจก คอกเกษตรนะครับนี่ 300 อีซูซุ 300 ครับ ยกสูงครับ ยกสูง เล่นดินเหนียวครับ ดินเหนียวดินตับครับพี่น้อง